You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด Kick Off นะครับผม เย่เย่นะครับก็รายการ Kick Off นะฮะเป็นรายการที่นะครับเราจะมาพูดคุยวิเคราะห์วิจารณ์กันในส่วนของก่อนเกมนะครับความพร้อมก่อนเกมนะครับผมซึ่งในตอนนี้ อี พี นี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะสุดเดือดแน่นอนนะฮะนั่นก็คือเกมที่อาร์เซนอลนะครับผมจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอ่า อาร์เซนอลแมนยูทุกคนมาแล้วนะครับอาร์เซนอลแมนยูกลับมาแล้วนะครับผมเออนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับนี่ นี่เลยนี่ บี เค แปด นะครับผมเว็บออนไลน์อันดับหนึ่งในเอเชียนะครับผมก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับผมที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะครับผมก็ลองแอดไลน์กันไปดูได้นะเนี่ยมีกิจกรรมแจกของรางวัลมากมายเลยนะฟุตบอลฟุตบอลแบบนี้ก็ลองแอดกันไปดูได้นะครับผมหลากหลายมากๆเลยนะครับก็ฝากไปด้วยนะขอบคุณนะครับ ทุกคนเอ่อ เจอแมนยูเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้ทุกคนยังไงนะแต่สำหรับผมผมผมชัดเจนมาตลอดว่าแมนยูเป็นทีมที่ผมอยากชนะมากที่สุด ตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วบวกกับยิ่งฤดูกาลนี้เราเพเอ่อฟอร์มดีมากแต่แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวและเกมที่แพ้ดันเป็นแพ้แมนยูพอดีมันก็ทำให้เหมือนกับว่ากลายเป็นความภูมิใจเพียง อย่างเดียวของเขาก็ว่าได้ในฤดูกาลนี้ที่เพราะเห็นเขาก็ยังพูดกันไม่เลิกใช่ไหมก็อาจจะเป็นความพึงพอใจของเขาซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าเฮ้ยโอ้โหการที่คุณชนะจ่าฝูงได้เนี่ยเป็นเราเราก็พอใจเราก็ภูมิใจใช่ไหมล่ะมันก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดี ดังนั้นสำหรับ จ่าฝูงแบบเราที่จะต้องมีเรียกว่าไงจะต้องเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมมองว่านัดเนี้ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นการแก้แค้นนะมันเป็นการแบบว่า แก้แค้นแก้ไขความผิดหวังที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าในฤดูกาลนี้เราแพ้เพียงแค่เกมเดียวซึ่งแพ้แมนยูซึ่งวันนั้นเนี่ยเราแพ้ในชนิดที่ว่าแบบมันจะว่าน่าเสียดายมันก็ว่าได้เพราะว่ามันก็มีจังหวะที่ที่เป็นปัญหาประเด็นหลังเกมใช่ไหมกับจังหวะที่เราได้ประตูขึ้นนำไปก่อนหรือถ้าหากว่าตัดจังหวะนั้นไปจริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นก็ต้องเอ่อยอมรับว่าแมนยูเองเขาก็เล่นได้ดีนะนะครับมีระเบียบวินัยการเล่นเกมรับที่มันดีมากๆแล้วก็ใช้การโต้กลับที่ อันตรายแล้วก็เฉียบคมมากๆนะของแรดฟอร์ดวันนั้นนะก็แพ้ไป สามหนึ่ง แต่วันนี้ทุกคนวันนี้ผมคิดว่าทุกอย่างมันจะมันจะเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าอาร์เซนอลเราวันนี้นะครับผมจุดเปลี่ยนสำคัญคือเรามีโทมัสปาเต้แล้วนะครับวันนั้นที่เราแพ้ไปเนี่ย สำคัญเลยคือเราไม่มีปาเต้ปาเต้คือถ้าเกิดเป็นแฟนทีมอื่นมาดูเขาก็อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยปาเต้มันยังไงว่ามันก็แค่ปาเต้ไม่ได้อะไรมากมายแต่ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนอาร์เซนอลแล้วคุณได้ดูอาร์เซนอลเล่นเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าปาเต้เนี่ยมีความสำคัญกับทีมมากขนาดไหนนะครับดังนั้นคงจะไม่แปลกใจเลยที่บรรดาแฟนปืนทุกคนเนี่ยจะดีใจเมื่อปาเต้กลับมาแล้วนะครับผมเออนะ ก่อนอื่นมาเรามาดูกันที่ความพร้อมก่อนเกมดีกว่านะครับพี่นี่ต้องขออ้างอิงจากเว็บไซต์ WhoScored เหมือนเดิมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับอาร์เซนอลนะก็น่าจะเป็นระบบเดิมนะครับ สี่ สาม สาม นะผู้รักษาประตูก็เป็นอารอนแรมเดลนะครับผมแบ็คขวาเป็นเบนไวท์นะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นวิลเลียมซาลิบากับเอ่อกาเบรียลมาร์กาเยสนะครับผมแบ็คซ้ายเป็นโอเลซานเดอร์ซินเชนโกนะครับกองกลางตัวตับก็มีปาเตอย่างที่บอกไปนะครับเป็นตัว holding นะแล้วก็จะมีกองกลางอีกสองคนขนาบคู่กับกาลิชาก้าแล้วก็มาตินโอเดกาดนะครับผมเกมรุกสามคนนะปีกซ้ายเป็นมาตินเนลลี่ปีกขวาเป็นบูโยซาก้าและหน้าเป้าเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับผมส่วนทางฝั่งแมนยูนะอันนี้เอ่อแมนยูเนี่ยผมผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับ WhoScored เท่าไหร่หรอกผมคิดว่าเขาน่าจะมาอีกแบบหนึ่งนะเอ่อผมขออนุญาตอ่านอ่านเป็นของเขาก่อนแล้วกันที่เขาคาดการณ์กันมานะเขาบอกว่าผู้รักษาประตูนะคิดว่าน่าจะเป็นเดเกอานะครับผมเอ่อแบ็คขวาเป็นวันบิซาก้านะเซนเตอร์ฮาร์เป็นวารานกับเอ่อลิชานะลิซันโดมาติเนสนะครับผมแบ็คซ้ายเป็นลูกชอนะกองกลางสองคนเขาบอกว่าเป็นเฟร็ดกับคริสเตียนอิลิกเซนนะครับเกมรุกสามคนมีแอนโทนีนะบูโน่เฟรนันเดสมาคัสแรชฟอร์ดและหน้าเป้าเป็นวูสเวกฮอตนะครับแต่ผมคิดว่าเอ่อที่ผมเห็นต่างเนี่ยผมเห็นต่างว่าแรชฟอร์ดควรจะไปเล่นเป็นหน้าเป้ามากกว่า นะครับเพราะว่าตอนนี้คือแรชฟอร์ดฟอร์มดีนะครับแรชฟอร์ดฟอร์มดีมีความมั่นใจแล้วก็ยิงประตูก็ถือว่าแบบกลับมาอยู่ในร่องในรอยที่มันดีดีขึ้นมากๆแล้วกับแรชฟอร์ดดังนั้นการที่เอาแรชฟอร์ดไปเล่นตรงหน้าเป้าเนี่ยจะมีอันตรายมากกว่าแล้วก็ในตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นซานโชไหมที่กลับมาแล้วหรือถ้าเกิดยังไม่พร้อมก็ยังมีกานาโชอยู่ซึ่งเอ้ยกานาโชก็โอเคเหมือนกันนะครับกับกับกานาโชนะและอีกคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยก็คือเฟร็ดผมคิดว่า ผมคิดว่าถ้าถ้าจะให้ดีควรจะเป็นแม็กทอมแม็กทอมกับอีริกเซนเพราะว่าคู่คู่นี้เออแฟนแมนยูอาจจะหัวเราะนะเฮ้ยแม็กทอมมันดียังไงวะ คือจะบอกว่าแม็กทอมช่วงต้นฤดูกาลเขาดีมากนะก่อนก่อนคาซิเมโร่มาใช่ไหมดีมากแล้ววันนั้นที่เขาชนะเราไปได้ สามหนึ่ง เนี่ยแม็กทอมเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเอ่อกลไกสำคัญในเกมนั้นนะเพราะว่าโหทั้งการตัดเกมการเข้าสกัดลูกหนักๆแล้วก็ไม่ฟาวเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากดังนั้นผมคิดว่าเอ้ย เอ้ยนัดแรกมันมันใช้แล้วมันได้ผลเนี่ยมันก็อาจจะดีนะหรือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนักนะที่เกมเนี้ยเราอาจจะได้เห็นแม็กทอมเหมือนกันอีกครั้งหนึ่งนะเออผมคิดว่าอาจจะเป็นแม็กทอมกับเฟสมากกว่า นะครับผมเอ้ยไม่ใช่แม็กทอมกับอีลิกเซนไม่ใช่เฟสเออนะตัวตัวบาดเจ็บนะนี่ก็โอ้โหนะครับของแมนยูก็มีเอ่อเอ่อตัว อักเซลตวนเซเบ้เออโอ้ยอักเซลตวนเซเบ้นะครับมีฟันเดอร์เบกมีคาเซเมโรมีซานโชมีดาโลแล้วก็มาซิยาวนะครับส่วนของนอนเราก็มีกาเบรียลเชซุสนะลิดเนลสันแล้วก็โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ นะครับผมวันนี้อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คืออาร์เซนอลนะมีโอกาสจะได้เดบิวต์นักเตะใหม่นะครับนั่นก็คือ เลอันโดทอสซานะครับที่เมื่อคืนก็เปิดตัวกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ว่ากันว่าเอกสารเนี่ยนั่นก็น่าจะส่งทันแหละส่งทันก่อน deadline แหละนะครับคิดว่านะคิดว่าน่าจะมีชื่อในเกมนี้แน่นอนอาจจะเริ่มต้นที่สำรองก่อนแหละนะครับแล้วก็อาจจะได้เห็นกันในช่วงท้ายเกมอะไรก็ว่ากันไปนะครับกับทอสซานะเออก็ก็น่าน่าสนใจนะครับ เอ่อรูปเกมวันนี้นะที่ผมคาดการณ์นะ เออ <laughs> ผมว่าแมนยูวันนั้นนะที่ที่เราดูเขาอะเขาเล่นกับซิตี้อะเขาเล่นดีมากนะทุกคนเล่นกับซิตี้เล่นดีมากนะการเล่นเกมรับมีระเบียบวินัยมีระเบียบวินัยดีมากนะครับการสื่อสารการสั่งการการทุกคนทำกันได้ดีมากแมนยูมีระเบียบวินัยมากทำให้วันนั้นซิตี้เนี่ยเล่นได้ยากมากนะครับแล้วก็การโต้กลับ counter attack เขาก็ยังน่ากลัวเสมอซึ่งนัดแรกที่เราแพ้มาแล้วก็โดนแบบเนี้ยรับแน่นๆแล้วก็โต้กลับรับแน่นๆแล้วก็โต้กลับซึ่งเอ้ยโอ้โหมันก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเป็นเป็นอะไรที่มันอันตรายของเขาของแมนยูในในยุคนี้เหมือนกันนะกับแบบเอ้ยมีเกมรุกแบบตัวความเร็วอย่างแบบแรชฟอร์ดอย่างแอนโทนีอะไรแบบเนี้ยนะครับดังนั้นผมคิดว่ารูปเกมในวันนี้มันก็น่าจะออกมาคล้ายๆเกมกับซิตี้แมนยูหรือว่าเกมกับเรากับแมนยูมันนัดแรกก็คือเราก็จะครองเกมมากกว่าเราจะครองเกมบุกใส่มากกว่าแน่นอนนะครับแล้วแมนยูเขาก็จะรับแน่นๆเหนียวๆดังนั้น สิ่งที่มันจะเราจะต้องทำให้ได้ก็คือแน่นอนเจาะให้เข้า คุณต้องเจาะให้เข้านะครับคุณต้องเจาะให้เข้าแล้วคุณต้องได้ประตูขึ้นนำให้เร็วสมมุตินะสมมุติถ้าหากว่าเราขึ้นเออได้ประตูขึ้นนำเร็วนะแบบแบบนัดแรกที่เจอกันนะแต่ว่าถ้าเกิดลูกนั้นมันไม่ฟาวไปก่อนนะถ้าเราขึ้นนำเร็วไปนะผมคิดว่า หลายอย่างจะง่ายกว่านี้นะครับแมนยูจะไม่สามารถจะไม่สามารถเล่นแบบเดิมได้นะครับผมแต่เราก็เห็นกันมาแล้วเหมือนกันนะครับกับเอ่อเกมกับซิตี้แมนยูโดนนำก่อนเขาก็ยังคงมีสมาธิกับเกมรับอยู่เหมือนเดิมดังนั้น ถ้าหากว่าเราขึ้นนำไปได้ก่อน หนึ่งศูนย์ เนี่ยแล้วเราต้องมาเอ่อเรียกว่าไงเพิ่มในส่วนของการระเบียบวินัยในการตัดบอลจังหวะสองการเล่นเกมรับการ compact เกมรับมากขึ้นเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยถ้าหากว่าเราทำได้ดีอ่ะเราสู้แมนยูได้ หลักๆเลยเกมนี้ผมว่าวัดกันที่วินัยจะไม่น่าใช่เป็นเกมที่ดุเดือดเลือดพล่านอะไรขนาดนั้นผมว่าเอ่อวัดกันที่วินัยวินัยเท่านั้นวินัยเกมรับของแมนยูแล้วก็วินัยเกมรับของอาร์เซนอลเมื่อเจอกับเกมสวนกลับของแมนยู ทีมไหนมีระเบียบวินัยมากกว่าเนี่ยอืม มีโอกาสที่จะกำชัยได้แต่ผมคิดว่าวันนี้นะมีโอกาสเสมอสูงเหมือนกันนะครับมีโอกาสเสมอสูงผมคิดว่าการที่แมนยูมาเยือนเรานะครับในวันนี้การที่เขาไม่แพ้เอาไว้ก่อนเนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่ success นะผมว่า success นะกับการที่คุณมาเยือนจ่าฝูงแล้วคุณไม่แพ้ไว้ก่อนเนี่ยเป็นผมผมก็พอใจกับผลการแข่งขันนี้นะมันมันมันไม่ได้เป็นผลการแข่งขันที่แย่ขนาดนั้นนะครับดังนั้นวันนี้นะผมคิดว่ามีโอกาสเสมอสูงจริงๆนะครับคิดว่ามีโอกาสเสมอสูงมากๆจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่แน่แหละถ้าหากว่าเราได้ประตูขึ้นนำเร็วหรือแบบเล่นได้ดีมากๆเหมือนเกมกับสเปอร์แบบครึ่งแรกอะไรแบบนี้นะ แมนยูก็ก็อาจจะโดนได้เหมือนกันนะครับผมคิดว่าเราไม่แพ้หรอกวันนี้คิดว่าเราไม่น่าแพ้แต่ว่ามีโอกาสเสมอสูงจริงๆนะครับผมคิดว่าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมนี้เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อาร์เซนอลพลาดเสมอแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรอ่ะเพราะแมนยูเขาก็ฟอร์มดีมากจริงๆอ่ะเสมอแมนยูได้มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่ขนาดนั้นอ่ะเรามีคู่แข่งอีก สิบแปด สิบเก้า ทีมที่เหลือก็ค่อยไปเก็บตรงนั้นเอาก็ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับคิดว่ามีโอกาสเสมอสูงครับแต่ถ้าใจผมนะผมอยากชนะมาก ทุกคนรู้ดีผมไม่ชอบแมนยูนะครับผมอยากชนะมากอยู่แล้วนะครับชนะแมนยูมันไม่มีอะไรสะใจเท่าการชนะแมนยูอีกแล้วนะครับผม <laughs> โอเคนะครับแล้วทุกคนล่ะคิดว่าสกอร์เกมนี้จะเท่าเท่าไหร่นะครับผมก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับผมก็เดี๋ยวติดตามนะใครอยากดูบอลเป็นเพื่อนเรานะครับหรือว่าให้เราดูบอลเป็นเพื่อนคุณเนี่ยก็เข้ามาดูด้วยกันได้นะครับผมที่เพจพื้นที่ฟังบอลนะ YouTube Channel นะครับพื้นที่ฟังบอลนะก็จะมีเนี่ยมีผมนะครับมีพี่เอิร์ธน้องลีโออาจารย์บัวแล้วก็พี่บอลนะ host หลักนะครับก็มานั่งดูบอลด้วยกันนั่งพากย์บอลไปด้วยกันนั่งแซวเล่นมุกอะไรกันไปด้วยกันนะครับผมตามสไตล์แฟนบอลนะครับผมอาจจะมีแซวบ้างจิกกัดบ้างก็ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจนะครับผม <laughs> โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็รบกวนกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็เจอกันได้ใหม่ในวันจันทร์นะวันจันทร์เป็นคลิปหลังเกมนะครับคลิป What a Game เกมแมนยูนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ไปแล้วไปแล้ว